แชร์ว่อน ภาพศรรามเซตนี้กลายเป็นไวรัล แฟนๆ คอมเมนต์เป็นห่วง กลายเป็นเซตภาพของศรรามเทพพิทักษ์ อดีตพระเอกชื่อดัง ที่โลกโซเชียลแชร์ต่อกันให้ว่อนกลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว มียอดเข้าชมถล่มทลายมากกว่า หก ล้านวิว ภาพเซตนี้เป็นภาพจากงานบวงสรวงละครเรื่อง วิญญาณแพศยาทางช่อง แปด โดยโพสต์ดังกล่าวเป็นของผู้ใช้บัญชี TikTok รายหนึ่ง โดยได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ลงซะหน่อย นานๆจะเจอที และมีการจับภาพขณะที่หนุ่มศรราม อยู่ในชุดพีเรียดเต็มยศกำลังไหว้ทำพิธีบวงสรวงละครทางช่อง แปด ในระยะประชิด ซึ่งแสดงให้เห็นร่องรอยแห่งวัยที่เห็นได้อย่างชัดเจน โดยก็ได้มีชาวเน็ตคอมเมนต์อย่างมากมาย โดยส่วนใหญ่บอกว่าเป็นไปตามวัย หล่อแบบธรรมชาติ ไม่เข้าคลินิก เพราะว่าแกประหยัดเงินไว้ให้ลูกสาว และอื่นๆอีกมากมายค่ะ ด้านบางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นผลจากเอฟเฟกต์ของการแต่งหน้า เพื่อให้เข้ากับบทบาทที่ได้รับ บวกกับแสงและเงา เนื่องจากหลายเสียงยืนยันว่าตัวจริงหล่อและดูดีมาก ในขณะที่แฟนๆละครบางท่านก็บอกว่าเห็นศรรามใส่ชุดนี้แล้วนึกถึงขุนไกลในละครเรื่องสายโลหิต แสดงดีมากๆ พระเอกในดวงใจค่ะ เหินฟ้า ตี๋ใหญ่ นี่คือตำนานครับ ขุนไกลของบ่าว และอีกหลายๆคอมเมนต์ที่แสดงความเป็นห่วงสุขภาพและส่งกำลังใจให้ เนื่องจากทราบข่าวปัญหาชีวิตในช่วงที่ผ่านมา พร้อมทั้งชื่นชมการทำงานและการเลี้ยงลูกที่ทำได้ดีมาตลอด และอย่าลืมดูแลตัวเองด้วย